เมื่อเรามาถึงจุดที่เราได้เป็นผู้นำนะฮะ การเป็นผู้นำมีคุณลักษณะ 4 ประการที่สำคัญมากเลย ประการที่ 1 ก็คือว่า ถ่อมตน การจะเป็นผู้นำที่ดีได้นะครับ คุณลักษณะนี้สำคัญมากเลย คือมีความถ่อมตน ความถ่อมตนนี่นะครับไม่ใช่รู้สึกว่าเราจะต้องทำสิ่งใดไม่ได้ หรือว่าไม่อยากทำสิ่งใดหรือว่าโอ้ฉันไม่เหมาะที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับความถ่อมตนหมายความว่ามีความถ่อมอยู่ในใจ ไม่แสดงออกอย่างที่ไม่ควรจะเป็น รู้จักที่จะวางตัวให้ถูกต้อง ว่าจะดำเนินชีวิตอย่างไร แสดงออกถึงความเป็นผู้นำอย่างถูกต้อง การถ่อมตนนะครับไม่ใช่เป็นการอวดตัวนะครับ การอวดตัวก็คืออวดไปหมดนะว่าฉันทำอย่างนั้นได้ทำอย่างนี้ได้ทั้งที่ตัวเองอาจจะทำไม่ได้ แต่ถ่อมตนคืออะไรครับ คือการที่เรารู้ว่าเราทำสิ่งนั้นได้ และเราไม่อวดตัวนะครับ แต่เมื่อถึงเวลาที่เราจะทำนั้น เราสามารถทำได้ และประการที่2ก็คือมีความมุ่งมั่น ผู้นำนะครับจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นที่จะไปถึงเป้าหมาย ผู้นำจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการนำทีมของตัวเองนะครับ ไปถึงเป้าหมายด้วยกันทุกคน ไม่ใช่เพียงตัวเองเท่านั้นที่ไปถึงเป้าหมายนะครับ แต่เป้าหมายนั้นเป็นของทีมงานด้วยนำทีมงานไปถึงเป้าหมายด้วยกันทุกคน ดังนั้นเองนะครับความมุ่งมั่นต้องแสดงออกเป็นการกระทำแสดงออกเป็นคำพูด แสดงออกเป็นการที่จะส่งพลังให้กับคนของตัวเองที่อยู่ภายใต้การดูแลของตัวเอง เพื่อจะนำทั้งทีมนะครับไปถึงเป้าหมายได้ ความมุ่งมั่นนี่สำคัญมากเลยนะครับ ที่จะต้องแสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจนมิฉะนั้นแล้วนะครับ ก็อาจจะทำให้ผู้ที่ตามเราผู้ที่อยู่ในทีมงานของเรานั้น ไม่สามารถที่จะไปถึงเป้าหมายได้ เขาจดจ่อตามองอยู่ที่ผู้นำนะครับ ว่าผู้นำมีความมุ่งมั่นที่จะลงมือทำมีความมุ่งมั่นที่จะไปถึงเป้าหมายหรือไม่ ถ้าหากว่าผู้นำนะครับไม่สามารถแสดงออกถึงความมุ่งมั่นได้ บางครั้งนะครับ คนที่ติดตามคนที่อยู่ในทีมอาจจะไปไม่ถึงเป้าหมายด้วยก็ได้นะครับ และประการที่ 3 ก็คือเปิดกว้างคำว่าเปิดกว้างนี้มีอยู่ 2 ลักษณะด้วยกันนะครับ ลักษณะที่ 1 ก็คือเปิดกว้างในใจของตัวเองเพื่อที่จะรับความรู้ เปิดกว้างในใจของตัวเองเพื่อจะเรียนรู้สิ่งใหม่ ไม่ใช่เป็นผู้นำแล้วปิดการเรียนรู้นะครับ ผู้นำควรจะเปิดกว้างในการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ เข้ามาด้วยเพื่อจะเสริมศักยภาพของตัวเอง เพื่อจะเพิ่มความรู้ความสามารถให้กับตัวเองนะและเปิดกว้างในประการที่ 2 ก็คือ เปิดกว้างที่จะรับความคิดใหม่ ๆ จากทีมงานของตัวเอง บางครั้งนะครับทีมงานเนี่ยมีความคิดใหม่ ๆ มีความคิดที่จะไปถึงเป้าหมายด้วยการ มีวิธีการใหม่ๆ มีความคิดริเริ่มใหม่นะครับเขานำเสนอให้กับเราให้เราเปิดกว้างที่เราจะรับความคิดจากเขา ถ้าความคิดนั้นนะครับเหมาะสมนะครับวิธีการนั้นดีนะครับ ก็นำมาประยุกต์ใช้เพื่อที่จะให้ทั้งทีมนะครับไปถึงเป้าหมายด้วยกัน และในประการที่ 4 ก็คือสนับสนุน ผู้นำนะฮะจะต้องเป็นคนที่มีลักษณะของการพร้อมที่จะให้การสนับสนุน ทั้งสนับสนุนตัวเองนะครับ แล้วก็สนับสนุนทีมงานด้วย เพื่อที่เขาเองนะครับจะมีกำลังใจ เพื่อที่เขาเองนะครับจะมีความสามารถเพิ่มขึ้น เพื่อที่เขาเองนะครับจะมีความรู้เพิ่มขึ้น การสนับสนุนนะครับเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนของเรานะครับ ที่เขาจะมีเส้นทางของการเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน การสนับสนุนเป็นคุณลักษณะที่สำคัญมากของผู้นำเลยนะครับเพราะว่าเมื่อเราสนับสนุนคนของเรานะครับ ผู้นำสนับสนุนคนของเขา คนของเขาก็จะมีกำลังใจนะฮะที่จะปฏิบัติงานเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายด้วยกันทั้งทีมงานเลยนะครับ ผมคุณชาย พงษ์ศักดิ์สร้างถิ่น สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ในทุกช่องทางนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมจะทำขึ้นมา และฝากกดแชร์นะครับให้กับคนที่คุณรักนะครับ เพื่อเขาจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ และแน่นอนครับทุกๆการกดที่เพื่อนกดให้มันเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยทีเดียว ขอบคุณและสวัสดีครับ